สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฟนคลับแฮปปี้แห่ติดแฮชแท็กอินสารินพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลังมีข่าวคบไฮโซไทยเกิดประเด็นเมาส์ข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวหลังมีข่าวออกมาว่าพระเอกน้ำส้มสายชูแอบปลูกต้นรักกับไฮโซหนุ่มหล่อหน้าตาดีที่มีโปรไฟล์เลิศซึ่งหลังจากที่มีข่าวออกมาก็มีชาวเน็ตจำนวนมากไปจับโป๊ะโยงภาพสถานที่เช็คอินเสื้อผ้าสิ่งของต่างๆเป็นไอเทมคู่และอีกมากมายซึ่งบุคคลที่ถูกชี้เป้าเป็นพระเอกน้ำส้มสายชูก็คือหนุ่มอินสารินส่วนไฮโซหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีก็คือไท้ วสุวัสน้องชายคนเล็กของไฮโซเซนสามีของมิวนิษฐานั่นเองจากการตามส่องตามเผือกของเหล่าชาวเน็ตมีความเห็นตรงกันว่าคู่นี้มีอะไรหลุดๆโป๊ะๆมานานแล้วพูดง่ายๆก็คือน่าจะศึกษากันมานานพอสมควรเพราะมีคนเคยเห็นทั้งคู่ไปไหนด้วยกันบ้างก็ไปพร้อมแก๊งเพื่อนบ่อยๆแน่นอนเมื่อมีประเด็นออกมาก็เกิดกระแสด้านดีและด้านลบพอๆกันซึ่งด้านดีเหล่าแฟนคลับรู้สึกโอเคเพราะโฟกัสที่ผลงานนิสัยใจคอกันมากกว่าเพราะพระเอกหนุ่มเป็นคนน่ารัก take care แฟนคลับดีมาโดยตลอดส่วนเรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคนเพราะนี่ปี สองพันยี่สิบ แล้วไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายยุ่งเกี่ยวขณะที่ด้านลบกลับมองว่าไม่เหมาะสมยิ่งเป็นพระเอกต้องวางตัวให้ดีเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นทำให้เกิดแฮชแท็ก แฮชแท็ก อินสารินพุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งบนทวิตเตอร์ของไทยและอันดับที่สองในทวิตเตอร์ Worldwide นั่นเองตัวอย่างคอมเมนต์ในทวิตเตอร์เช่น แฮชแท็ก อินสารินมีแต่คำว่าเหมาะสมสมกันไม่ไหวดีทุกอย่างเหมือนหลุดออกมาจากนิยายที่ได้อ่านเลยเหมือนที่ฝันไว้ฝันที่ไม่กล้าฝันและมีคอมเมนต์เข้ามาบอกอีกว่าเขาหล่อและแฟนเขาก็หล่อมากลงเรือค่ะและมีผู้เข้ามาคอมเมนต์บอกอีกว่าเหมาะสมเลิกเหยียดนะคะใครที่กำลังเหยียดอยู่ก็ขอให้งดงดแปลว่างดค่ะอย่าให้พูดซ้ำเข้าใจยาก แฮชแท็ก อินสารินตรงๆเลยนะเหมือนหลุดออกมาจากนิยายวายที่ได้อ่านอยู่เลยล่ะมีอีกหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าเออว่าแต่คนเขียนข่าวแบบนี้มีบทลงโทษป่ะทัศนคติความคิดเกี่ยวกับเรื่องเพศคือติดลบมากอ่านตัวอักษรรวมถึงการติดแท็กแต่ละอันแล้วขยักขยงเหมือนไม่ให้เกียรติคนอื่นเลยเนาะไม่รู้ว่าพรูฟกันมาได้ยังไงและสำนักนี้อะนะนี่ไม่ใช่ข่าวแรกที่โดนแบบนี้ แฮชแท็ก อินสาริน มีอีกคอมเมนต์บอกว่าคนแฉงงแล้วแม่ป่านนี้คงอกอีแป้นจะแตกตามเนื้อข่าวที่เขียนไว้จริงกะจะดับเขาจะให้เป็น Talk of the Town เป็นซุบซิบ gossip แต่กระแสตีกลับกลายเป็นว่าคนเชียร์กันโบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่มันปี สองพันยี่สิบ แล้วเนอะการเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส มันเป็นเรื่องปกติที่ควรจะปกติมาตั้งนานแล้วอย่าเจอเอามาเป็นประเด็น แฮชแท็ก อินสาริน มีอีกคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าแล้วทำไมฉันต้องเขินด้วยเป็นคู่ที่น่ารักมากจริงๆนะอีกคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเหมาะสมกันเวอร์เด้อว่าบาปชนชั้นสูงมากอีกหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าต้องขอบคุณคนที่ออกมาแฉกะจะทำให้ชีวิตคนหนึ่งพังแต่เป็นไงละมึงเรื่องพลิกล็อกหมดตอนนี้คนตั้งมากมายดันได้รับรู้เรื่องราวของคู่นี้ได้เห็นว่าเฮ้ยเขาเหมาะสมกันเป็นตาฮักชอบการกระโดดลงเรือคู่นี้กันเต็มปอลอนี้มันพอสอไหนแล้วไม่เล่นเนอะกระแสข่าวแบบนี้อีกคอมเมนต์บอกว่าไม่มีอะไรจะพูดเหมาะสมคือคำพูดที่จะอธิบายคือกิ่งทองใบหยกอะสมบูรณ์แบบทั้งคู่อยากให้ซีรีส์วายเข้าสักเรื่องอะอีกคอมเมนต์บอกว่าเราโคตรจะเสียใจที่คนเล่นแท็กนี้ไม่ได้เล่นเพื่อ save คอรสออินแต่สนองความฟินของตัวเองชอบที่ผู้ชายโปรไฟล์ดีหน้าดีคบกันก็เอารูปมาแปะมาหวีดแซงว่าตัวเองยอมรับและสนับสนุน แอล จี บี ที คิว พลัส แต่ไม่ใช่สนใจแค่ความฟินของตัวเองสำหรับเรามันทุเรศนะอีกคอมเมนต์บอกว่าก็เคยคิดนะว่าใครจะมาเป็นแฟนอินได้ต้องชั้นสูงมากแต่พอรู้ปุ๊บคือเกินต้านมากฝันที่ไม่กล้าฝันเป็นจริงว่าเฮ้ยเหมาะมากแม่อีกคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าแต่ก็ขอเลยนะไม่ใช่ว่าเห็นกระแสตีกลับคนสนับสนุนแล้วจับเขามาออกรายการให้มาสวีทโชว์ชาวบ้านเอากระแสเขาคู่จริงไม่ใช่คู่จิ้นความรักของเขาไม่ใช่งานกูด่าดักไว้ก่อนเลยสื่อไทยแม่งไว้ใจไม่ได้ชอบทำอะไรโง่ๆอีกคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้ปิดนะไปกินข้าวด้วยกันออกจะบ่อยแต่คนออกมาแฉจุดประสงค์ก็คือต้องการให้เขาแย่ลงหรือทำลายภาพลักษณ์โทษทีนะไม่ทำให้ฉันชอบเขาน้อยลงเลยชอบที่อินเป็นอินแล้วทำไมเกย์ถึงเป็นพระเอกไม่ได้ในเมื่อผู้ชายแท้ยังแสดงวายได้เลยงงในงงอีกคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเผื่อใครงงแท็ก แฮชแท็ก อินสาริน อินสารินคือนักแสดงพระเอกช่องสามมีข่าวว่ามีแฟนแล้วข่าวว่าแฟนของอินคือน้องชายของไฮโซเซนสามีของนางเอกดังมิวนิษฐาทวิตเตอร์รายหนึ่งบอกว่าเพศสภาพไม่เคยเป็นปัญหาปัญหาอยู่ที่คนเสือก แฮชแท็ก อินสาริน และอีกทวิตเตอร์รายหนึ่งเข้ามาบอกว่าอารมณ์แบบยุคชายใหญ่คุณหญิงแม่มากกูเอาไปแต่งนิยายได้ไหมเนี่ยหรือเขาหลุดมาจากนิยายอีก account ทวิตเตอร์เข้ามาบอกว่าเห็นข่าว แฮชแท็ก อินสารินแล้วแบบแฟนคลับส่วนใหญ่ก็รู้เป้าวะจะมาใจสลงใจสลายอะไร แบบกูเห็นแฟนเขาแล้วแบบโอ๊ยหน้าตาดีทั้งคู่เลยแล้วอีกอย่างเลิกกันสักทีได้ไหมไอ้แฉเรื่องเพศที่สามเกย์อะไรเนี่ยแฟนคลับอะไม่เท่าไหร่ถ้าครอบครัวเขาเสียใจรับไม่ได้นักข่าวไม่รู้สึกแย่บ้างเลยเหรอผู้ใช้ทวิตเตอร์อีกคนเข้ามาบอกว่ากูรู้แค่ว่าเหมาะสมกันมากอ่ะอืมเหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลยรักกันนานๆนะคะ account ทวิตเตอร์รายหนึ่งบอกว่าไม่ค่อยได้ติดตามพอรู้ข่าวคือช็อกหนึ่งอินมีแฟนแล้วช็อกสองแฟนเป็นผู้ชายช็อกสามคนคนนั้นคือน้องไฮโซเซนสามีมิวใดๆคือเลือดสาววายเต็มสูบมากจ้ะแล้วนี่คือคู่จริงอะแก แล้วหน้าตาดีโปรไฟล์ดีทั้งคู่ผู้ใช้ทวิตเตอร์คนต่อมาบอกว่าความรักมันไม่มีกฎเกณฑ์ที่แท้จริงป่ะไม่ว่าจะหญิงหรือชายคนที่มาตัดสินเขาคุณเอาอะไรมาตัดสินเหรออย่าให้เรื่องนี้มันล้าหลังด้วยเลยเป็นประเทศที่เปิดกว้างแล้วช่วยเปิดใจด้วยแล้วกันเพราะเขาสองคนก็ไม่ได้ทำอะไรผิดก็ยังยืนยันว่าพี่ทั้งสองคนเหมาะสมกันมาก แฮชแท็ก อินสารินผู้ใช้ทวิตเตอร์รายต่อไปบอกว่าเออแล้วทำไมเกย์จะเป็นพระเอกละครไม่ได้อะในเมื่อควายยังเป็นนายกได้เลย แฮชแท็ก อินสารินผู้ใช้ทวิตเตอร์รายต่อไปบอกว่าบางคนบอกว่ากลัวแฟนคลับเขาจะคิดมากกลัวแฟนคลับเขาจะไม่โอเคสำหรับตัวเราเรารักผู้ชายคนนี้เพราะเขาคืออินสารินทุกอย่างที่เป็นอินถึงทำให้เรารักและคนที่ได้มารู้จักอินจริงๆคงสัมผัสความรู้สึกเหล่านี้ได้แฮชแท็กสั้นๆเลยนะผู้ใช้ทวิตเตอร์รายต่อไปบอกว่าจริงๆอสรเป็นคนน่ารักนะแบบเคยตามมาก่อนที่จะเข้าวงการสมัยตั้งแต่เป็นคิวบอยใจดีกับแฟนคลับมากแต่ก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่และเรื่องนี้ก็ได้ยินมานานแล้วตั้งแต่สมัยตอนนั้นแต่นี่ก็ไม่ได้อะไรอินไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนและที่สำคัญ สองพันยี่สิบ แล้วเนอะผู้ใช้ทวิตเตอร์รายต่อไปบอกว่ากูฮามึงคิดว่าแฟนคลับอินเขาไม่รู้เหรอว่าอินชอบผู้ชายคือต้องการให้อินดับเหรอตลกนะแล้วการแสดงเนี่ยต้องแยกแยะนะชอบผู้ชายแล้วแสดงเป็นผู้ชายแมนๆคู่กับผู้หญิงไม่ได้หรือไงที่ผู้ชายแท้ๆยังแสดงคู่กับผู้ชายด้วยกันแถมแฟนคลับยังอินกันมากได้เลยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายต่อไปบอกอีกว่าเนี่ยก็ประเทศแบบนี้มันเป็นแบบนี้ไงนักข่าวมึงเป็นแบบนี้แล้ว แอล จี บี ที ที่ไหนเขาอยากจะ come out วะยิ่งเป็นดาราก็ยิ่งไม่อยากประกาศตัวป่ะเพราะมีคนแบบพวกมึงหากินกับข่าวอะไรแบบนี้แย่มากผู้ใช้ทวิตเตอร์รายต่อมาบอกว่ากูเกิดในยุคที่มีคนด่าแฟนคลับตัวจริงของคู่จิ้นวายและแฟนคลับบางส่วนรับไม่ได้กับนักแสดงชายที่เป็นเกย์ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายต่อไปบอกอีกว่าเป็นเศร้าเศร้าทำไมเวลามีข่าว แอล จี บี ที คิว พลัส ต้องฮือฮาเสียของช็อกทำไมต้องแตกตื่นสร้างภาพว่ารักชายหญิงเท่ากับปกติพอชายชายหญิงหญิงต้องแปลกฮือฮาดัดจริตถามจริงทุกวันนี้ไม่เคยเห็น แอล จี บี ที คิว พลัส ในสังคมเหรอ นอกจากจะเสือกแบบเปิดเผยความลับเขาแล้วอย่างโลกแคบอีกผู้ใช้ทวิตเตอร์รายต่อไปบอกว่าถ้าคบกันจริงก็เหมาะสมมากๆทั้งหน้าตาฐานะการวางตัวรสนิยมดูเข้ากันไปหมดรอดูได้เลยว่าน้องจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากกว่าที่คิดไม่ใช่เพราะเรื่องสาววายจิ้นอย่างเดียวมันเป็นเพราะอินวางตัวดีด้วยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายต่อไปบอกว่าประเทศที่มีซีรีส์วายเยอะจนล้นตลาดกระเทยสวยที่สุดในโลกเกย์คู่รักออกสื่อเป็นเน็ตไอดอลมีรายการหาคู่ชายชายแต่ไม่มีกฎหมายรองรับให้ แอล จี บี ที ประเทศย้อนแย้งโลกเหมือนเป็นกลุ่มคนที่เกิดมาสร้างความ entertain แล้วตายไปสังคมเปิดกว้างแต่ไม่เปิดใจรับรู้การมีอยู่แต่ไม่ได้ยอมรับและมีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งบอกว่าแย่พอๆกับการเหยียดเพศคือไปถามคู่นี้ว่าใครรุกหรือรับอะเมื่อไหร่จะเรียนรู้ว่าการถาม position มันไม่ใช่เรื่องปกติที่จะเอาไปถามเกย์คนไหนก็ได้แต่มันคือการก้าวก่ายกิจกรรมทางเพศของเขาวางนิยายวายในมือลงก่อน แฮชแท็ก อินสาริน และผู้ใช้ทวิตเตอร์อีกคนเข้ามาบอกว่าขอบคุณที่ออกมาแฉนะคะที่ทำให้ได้รู้จักอินบุคคลที่น่ารักและแสนดีขนาดนี้นี่ไปนั่งดูคลิปแล้วแบบเพลินมากและตกบ่วงอินสารินในที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวเด่นข่าวเด็ด และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะ